สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับ โดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า 2D ที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทร์ถึงศุกร์และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิม เราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า 2D กันอีกเช่นเคย โดยวันนี้จะเป็นรอบของวันที่ 7 เดือนธันวาคมปี 2565 ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับ และเช่นเคยเราขอแจ้งผลรางวัลในงวดก่อนหน้านี้ ในรอบวันที่ 6 เดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยผลหวยพม่า 2D ในรอบวันที่ 6 เดือนธันวาคมในช่วงเช้าได้แก่ 57 และช่วงบ่ายได้แก่ 72 คราวนี้มาดูแนวทางประจำวันนี้กันครับ โดยเลขเด่นประจำวันที่ 7 เดือนธันวาคมนี้ได้แก่ 2 และ 5 แบ่งเป็นเลขเด่นตัวหลักคือ 2 เลขเด่นตัวรองคือ 5 และยังมีเลขเน้น 2 ตัวที่น่าสนใจได้แก่ 25 27 28 24 23 57 54 50 53 และ 58 ครับ อีกทั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก 4 ชุดได้แก่ 13 46 92 และ 86 และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพม่า 2D ประจำงวดของวันที่ 7 เดือนธันวาคมปี 2565 ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับ โดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่าน ในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ ส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดๆในครั้งต่อไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ